ครับสวัสดีครับ นี่เป็นงานก่อกำแพงหินกระถางต้นไม้นะครับ ก็ที่วัดสุทธาวาสนะครับ บางละมุงชลบุรีนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ให้ดูกันนะครับ ความคืบหน้านะครับ ก็ล้อมต้นไม้ทุกต้นนะครับ เป็นกระถางกลมนะครับ ที่ความสูง 40 เซนนะครับ ความหนาที่ 30 เซนนะครับ ครับก็รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ 50 กระถางนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0834058515 นะครับ งานดีงานไวงานสวยงามนะครับ งานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ความสวยงาม 100% นะครับ ก็ที่วัดสุทธาวาสอำเภอบางละมุงชลบุรีนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิป คนทำหินทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เพื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ช่างหินนะครับฝีมือดีๆ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็จะล้อมกระถางต้นไม้นะครับ ครับก็ทำเป็นที่นั่งนะครับ ในตัวเลยนะครับตอนนี้ ครับก็จะอัปเดตให้ดูกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็ อีกหลายวันนะครับ ก็น่าจะ ไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์นะครับโดยประมาณนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการก่อนะครับ ก็ยังไม่ได้ยาแนวนะครับ ก็เหลือแต่การยาแนวกรีดลายครับเป็นกระถางต้นไม้กรีดลายนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ สวัสดีครับ